สวัสดีจ้าเพื่อนๆ จ้า มื้อนี้ Kru Jai ก็สิหาหมู่เว้า <laughs> Kru Jai สิหาหมู่เว้านะจ๊ะ นอน กินข้าวแล้วก็นอน นอนตื่นขึ้นก็สิกินต่อบาดนี้ เขาบ่ให้เฮาไปไส เฮาก็อยู่บ้านนี่แหละเนาะ กินเมาะๆ แมะๆ อยู่เฮือนนี่แหละเนาะจ้ะ Kru Jai ก็สิตำบักหุ่ง ชวนลูกว่า ตำส้มตำลูกว่าซั่น แม่สิสับมะละกอให้ นี่จ้ะ สับแล้ว บาดนี้สิมาเว้าเรื่องเจ้าของเด้อบาดนี้พี่น้อง บ่เว้าดอกเรื่องผู้อื่นน่ะ แล้วก็ <laughs> เว้าเรื่องเจ้าของนะจ้า Kru Jai สิเป็นคนคิดบวกนะจ๊ะ คนคิดบวก คนบ่ค่อยอิหยังกับไผนะ บ่ค่อยคิดหลายกับไผนะจ๊ะ ผู้ใดฮัก Kru Jai Kru Jai ก็ฮักตอบหมดนั่นล่ะจ้ะ ผู้ใดบ่ฮัก Kru Jai Kru Jai ก็ฮักคือเก่านั่นล่ะจ้ะ <laughs> ฮักซุคนจ้ะ เกิดมาร่วมโลกกันแล้ว ผู้ลางคนเพิ่นมาด่าเฮาเนาะ ผู้ลางคนเพิ่นมาด่ามาว่าเฮาก็ซ่างเพิ่นเถาะจ้ะ เฮาบ่ฮู้ว่าชีวิตเพิ่นผ่านอิหยังมาแหน่น่ะจ้ะ อันนี้ยุงกัดเด้อ เฮาบ่ฮู้ว่าชีวิตเพิ่นผ่านอิหยังมาแหน่ การที่เพิ่นว่าเฮาน่ะ เพิ่นอาจสิแค่ระบายจั่งซี้นะ Kru Jai ก็คิดจั่งซี้นะจ้ะ คิดง่ายๆ เนาะ คิดแบบ คันนั้น อันนี้พระอาจารย์เพิ่นสอนเนาะ ว่าเทิงพระอาจารย์เพิ่นสอน เทิงพระพุทธเจ้าเพิ่นก็สอนนั่นแหละจ้ะ เพิ่นว่า คันนั้นเฮาย่างไปนำทางแหมจ้ะ คันเฮาย่างไปนำทาง เฮาเห็นคนพิการ เฮาก็คิดว่า โอ้ ชาติใดชาติหนึ่งเฮาก็เคยเป็นคือเขา ให้เฮารู้ตนเขาจั่งซี้นะ คันเฮาย่างไปนำทาง เฮาเห็นคนยากคนจน คนทุกข์คนแค้น เฮาก็คิดว่า เออ ชาติใดชาติหนึ่งเฮาก็เคยเกิดเป็นจั่งซี้ แบบนี้นะจ๊ะ แล้วเฮาสิแบบ เฮาสิบ่กล้าว่าไผ เฮาสิสงสารทุกคนที่เกิดมาร่วมโลกกันนะจ๊ะ ที่เกิดมาในโลกใบนี้นะจ๊ะ หลักการคิดบวกง่ายๆ ของ Kru Jai นะ Kru Jai สิคิดจั่งซี้ล่ะจ้ะ คันเฮาเห็นคนรวย รวย รวย เพิ่นผู้จบผู้งาม เพิ่นรวย เพิ่นอยู่สุขสำบายเนาะ Kru Jai ก็คิดว่า เออ ชาติใดชาติหนึ่ง Kru Jai ก็เคยเป็นคือเพิ่นจั่งซี้นะ Kru Jai ก็สิมีความสุขจั่งซี้นะ มันเป็นเฮาคิดได้ง่ายๆ นะจ๊ะ มันคิดบวกมันบ่ได้ยากนะจ๊ะ เพราะเฮาฮู้โตว่าเฮากำลังสิสูนจั่งซี้ เฮาสิหายใจแฮง พอเรารู้สึกโตน่ะจ้ะ พอเรารู้สึกโตว่า เออ เรากำลังสูนนะ จั่งซี้นะ Kru Jai ก็สิหยุดทันที เปลี่ยนเรื่องคิดทันที แล้วก็เปลี่ยนไปคิดเรื่องอื่นที่มันมีความสุขน่ะจ้ะ เปลี่ยนไปฟังเพลง เปลี่ยนไปคิดอิหยังที่มันเฮ็ดให้เรามีความสุข Kru Jai สิบ่อยู่กับความเครียด อยู่กับความทุกข์โดนๆ น่ะจ้ะ พอรู้โตแล้ว Kru Jai ก็สิเปลี่ยนเลย อันนี้มันต้องฝึกนะจ๊ะ มันต้องฝึก เพราะว่าเป็นหยังจั่งว่าต้องฝึกว่าติ บางคนแบบโกรธแล้ว โมโหไปแล้ว ทำร้ายกันไปแล้วจั่งซี้ ก็คิดได้ว่า เออ เราบ่น่าเฮ็ดจั่งซั้นเลยจั่งซี้นะ มาเสียใจทีหลังแบบนี้นะ อันนั้นคือจิตบ่ทันกายนะจ๊ะ กายมันไปก่อน ด่าเพิ่นไปก่อนแล้วจั่งซี้นะ ก็ฝึก โอ้ แต่ก่อนนะ Kru Jai เป็นคนแบบใจร้อน เอาแต่ใจเจ้าของนะจ๊ะ เป็นลูกสาวหล้า เฮ็ดหยังเอาแต่ใจเจ้าของ ต้องได้ดังใจเลยแหละ ถ้าบ่ได้ดังใจนี่บ่ได้นะจ๊ะ พังเป็นแถบๆ <laughs> แต่ว่าพอไปฝึก ฝึกสมาธิ ฝึกจิต ไปบวช ไปหยัง ไปเฮ็ดสมาธิ ไปสวดมนต์ ไปหยังมา มันก็เปลี่ยนแปลงเจ้าของได้นะจ๊ะ ตอนนี้แบบ เห็นไผเครียด ไผโกรธ เห็นไผด่า เห็นไผว่า เห็นไผดราม่า เฮาก็แค่บ่ไปใกล้แค่นั้นเองจ้ะ เฮาก็เอาตัวเฮาออกมา เฮาบ่ไปใกล้เขาจั่งซี้นะ มันก็มีความสุขจ้ะ เฮา ในสิ่งต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นในโลกนี้เนาะ มันจั่งใดล่ะ เฮาควบคุมบ่ได้นะจ๊ะ อิหยังที่เฮาเปลี่ยนแปลงบ่ได้ อิหยังที่เฮาบ่สามารถที่ไปควบคุมมันได้ เฮาก็แค่ปล่อยวางนะจ๊ะ ปล่อยวางน่ะนะ เฮาก็แค่ปล่อยวางแค่นั้นแหละ มันก็บ่มีหยังนะคะ ชีวิตมันก็ง่ายๆ ถ้าเฮายอมรับ เฮาฝึก Kru Jai มักฟังอันนั้นเด้อจ้ะ อาจารย์โจรจันไดน่ะนะ โจรจันไดลาวเว้าดีนะ ลาวเป็นคนยโสธรนะจ๊ะ ลาวเป็นคนเว้าดี เป็นคนเว้าจั่งใดนะ เว้าคิดบวกนะจ๊ะ ลาวบอกว่าความฮักเนี่ย ความฮักเนี่ย ฮักที่แท้จริงก็คือการให้แต่สิ่งดีๆ ต่อกันนะจ๊ะ บ่ได้หวังครอบครอง บ่ได้หวังสิ่งตอบแทนอิหยังซี้นะจ๊ะ อันนั้นก็คือความฮักจริงๆ มันบ่แม่นว่าทุกคนสิเฮ็ดได้ดอกจ้ะ เฮาต้องผ่านการฝึก เฮาต้องผ่านการฝึกจิตมา เฮาต้องผ่านการปล่อยวางมานะจ๊ะ สิสังเกตว่าเด็กน้อยสมัยนี้ พอฮักบ่ได้ดังใจก็ฆ่ากันตีกันจั่งซี้ เห็นบ่จ๊ะ บางคนนะ นี่อยู่เชียงรายนี่ก็บ่สมหวังก็ถึงกับกระทั่งฆ่าพ่อฆ่าแม่เพิ่น ฆ่าทั้งครอบครัว